ฉายาอะไรละกันทราบแล้วใช่ไหมคะเออ
ฉายานิดนึงมีฉายาออกมา
ค่ะว่าอะไรคะ
ค่ะคาสโนวีปากเปื่อย
ฝากเตือน
ค่ะ
ชอบชอบไหมคะ
<laughs> ก็เอ่อขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนค่ะที่ที่ยังคิดถึงมินแล้วก็ยังอุตส่าห์ให้ฉายามินนะก็ถือว่าเป็นเป็นก็ถือว่าให้เกียรติ
ย่าเดี๋ยวเขาเป็น
รู้สึกขำหรือชอบหรือตลกยังไงยังไงบ้าง
จริงๆก็รู้สึกไม่ซีเรียสอะไรค่ะ ใช่เพราะว่ามันก็มาจากชื่อมาจากละครเรื่องปิ่นอนงค์ค่ะก็ดีใจที่ที่ยังทุกคนยังคิดถึงละครปิ่นอนงค์อยู่
ค่ะ มันมีคำว่าคาสโนวี
เออแล้วแล้วเออวี
คาสโนวีเออ
เออ
อ๋อนี่ก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไรค่ะใช่
ยอมรับหรือว่าจะแก้ไหมคะว่าเอ๊ะยังไง
อืมก็รู้สึกว่าแรงไปนิดนึงก็
อืม
เออจะแก้ยังไง
พี่ๆก็เบาๆกับมินหน่อยนะ
แปลว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะลูก
ก็ ก็คงไม่มีใครชอบมั้งคะ
เออ
ใช่แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าพี่ๆนึกถึงก็ดีค่ะ ใช่ไม่ซีเรียสอะไรเนาะ
เออ
กลัวไหมว่าต่อไปเราจะติด
เออ
ภาพคาสโนวีไปแล้ว
คนจะมองเป็นแบบคาสโนวีแบบนี้
ก็ไม่หรอกค่ะใช่ก็พี่ๆก็รู้อยู่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์ก็ก็ชัดเจนทุกครั้ง
ต่อไปบทจูบนี่แบบต้องส่งให้มีเลยปะ
จะเอาเออ
เออไม่ทราบค่ะ
กลัวว่า
เพราะว่า เขาให้มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะ
ก็เรียกว่าเราทำให้เต็มที่เนาะกับสิ่ง่ที่เราได้รับมอบหมาย
ใช คือ ใช่ค่ะเราก็ไม่มีสิทธิ์เลือก
อยากจะสยบความคับตัวเองอะค่ะมีด้วยการมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือยังไงอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ โอ้โห อันอันนั้นก็แรงไปค่ะ ใช่ก็ คิดว่าเป็นเรื่องของเวลาแล้วกันค่ะพี่ เพราะว่ามันก็เร่งรัดไม่ได้เนาะเรื่องแบบนี้มันก็จะเจอก็เจอไม่เจอก็มันก็ไปเร่งมันก็คงไม่ดี
อ่า เออแต่มินเขาบอกว่าเรียนจบมินมินจะมีตัวเป็นตนถูกไหม
หวังว่า
จะจบยังคะ
<laughs> ก็อีกห้าตัวค่ะใช่ไม่นานเกินรอ
รักไหมรัก
แสดงว่าห้าตัวนี้มีแฟนแล้ว
อะไรนะคะ
ห้าตัวนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนได้เลย
เอออย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นเลยดีกว่าค่ะมินว่าตอนนี้เอางานกับละครไอ้ละครแล้วก็เอ่ออะไรต่างๆ ให้มันเรียบร้อยมันเข้าที่แล้วก็เอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูแลใครแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่าค่ะ
มินจ๋ามินจ๋าล่าสุดมีกระแสว่าแม่ชินปลื้มมาก
อืม
ชินมีมีนักข่าวไปถามมาถามว่าเออรู้สึกยังไงกับมีนแม่ชินบอกปลื้มมากๆเลย
เหรอคะ ดีค่ะ ดีใจค่ะ ขอบคุณมาก
ดูจะไม่เปิดโอกาสให้ชินเลย
เออมิน
เพราะว่าเพราะว่าเรามองว่าเขาคือเพื่อนเราปะ
อืม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เราก็เลยแบบไม่สามารถที่มันจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้เลยหรือเปล่าใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบใจเรื่องงานสนใจเรื่องเรียนอะไรมากกว่าใช่
เคยเคยพูดกับเขาแบบนั่งจับเข่าคุยกันเฮ้ยเราเป็นเพื่อน
ไม่เคยค่ะไม่เคย
อยากจะพูดจริงจังกับชินไหมว่า เอาเฮ้ยตัดใจเถอะคือมันต้องเป็นเพื่อนกันละชินอะไร
เฮ้ยเพื่อนเธอ เออ
ไม่ค่ะ
เงี้ย
ก็ดีค่ะ มินก็มินก็ดีกับทุกคนค่ะใช่ก็ยินดีร่วมงานกับทุกคนค่ะ
วันนั้นเออ
กลัวไหมว่าคือการปล่อยไปอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าการให้เป็นความหวังให้ความหวังเลย
อืมมินก็ชัดเจนทุกครั้งนะคะใช่
อืม
มินก็เป็นคนที่ชัดเจนทุกครั้งในการให้สัมภาษณ์ค่ะ
เออ
ล่าสุดที่กินข้าวกับหมากชินบอกอยากให้เป็นชินบ้าง
และหลังเออ
โอ้โห ก็อันนี้มินแล้วแต่ทางผู้จัดการมินด้วยค่ะ เพราะว่าวันนั้นเราก็ถือว่าเอ่อให้เกียรติเชิญเราไปอะไรเงี้ยเราเราก็ดีใจแล้วก็ไม่อะไรค่ะ เป็นเวลาสั้นๆ เพราะว่าไปร่วมงานกัน
มีโอกาสเป็นไม่ได้ไหมคะกับชินจะไปกินข้าวกัน
หลังเขามาชวนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้โห
อาจจะเป็นในฐานะเพื่อนก็ได้นะเพราะว่าชินก็
ไม่ทราบก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะใช่ก็ ทำงานกับละครดีกว่าเนอะ
เออตัดโอกาส
คิดคิดว่าไม่กลัวเขาน้อยใจหรือยังไงล่ะ
เออไม่ค่ะก็ก็ดีนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังนึกถึงมินแล้วกันค่ะ ใช
เห็นแล้วอ่า อ่าโอเคนะ
โอเค